นะครับ เราก็ได้ร่วม พิธีในวันพระราชสมภพนะครับในหลวงรเก้าของเรานะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ขึ้นถวาย พุ่มสักการะ และ กล่าวคำในวันพระราชสมภพ
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งอุดรธานี ต่างน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันที่หาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปกครองประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าและสงนิกรใต้ร่มพระบรมบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังวรกายและกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสงฆ์นิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทำได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อ ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆที่ได้น้อมนำแนวทางพระล้นพ้นพระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ตลอดมา ทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ และกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในปฏิบัติดีเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู
Relax relax รอ วันนี้วันนี้หล่อแล้วสวยดิ หล่อไหม ฮะ ทั้งสองเลยอืม รอหมดรออะไรนักหนาวะ
เรียนเชิญคณะครูนะครับทุกท่านนะครับ
ครับผม